เนี่ยแหละครับผมเมนูประจำไข่ต้มบ้างไข่เจียวบ้างไข่ดาวบ้างนะช่วงน้ำท่วมนะครับผมตอนนี้ไข่เหลือประมาณ หกเจ็ดใบน้ำเหลือสองแพ็ค ก็พอได้อยู่น้ำพอได้อยู่มาม่าเหลือประมาณสี่ห้าห่อ ก็ ไม่ได้กินของอร่อยเลยง่ายๆว่า ไม่ได้กินอย่างอื่นเลย หมูไก่หมดแล้ว หมดเมื่อวาน นี่นะครับผม เฝ้าดูสถานการณ์นะ กินไข่ดาวไข่ต้มอย่างเงี้ย ก่อนนั้นนี่ไข่ต้มเพิ่งไข่ดาว อยากกินอย่างอื่นบ้างอ่ะ ไม่มีเลย ออกไปไหนไม่ได้ด้วยดูน้ำดิ นี่ขนาดแบบตกปล่อยๆนะ น้ำมันยังขึ้นตลอดเพราะว่า ตรงเขื่อนนะครับผมเขื่อนน้ำเขาปล่อยมาถ้าเขาไม่ปล่อยเขื่อนเขาแตกไง น้ำก็เลยขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยครับผม ไข่ดาวกรอบๆ ไข่แดงสุกๆ คือที่เนี่ยมันไม่เคยท่วมนะครับผมพี่นงก็ชะล่าใจแบบว่าเออไม่ท่วมของก็เลยไม่ได้ตุน อืมก็เลยหมดไว มีที่เหลือนิดเดียว ก็ไม่เคยท่วมไงแล้วปีนี้ดูดิมันท่วมท่วมได้ไงไม่รู้ อยู่มาแบบ ตั้งหลายปีไม่เคยท่วม ที่อื่นท่วมกันแต่ก่อนนะ อันนี้ไม่เคยท่วมนี่แหละท่วม เรียบร้อยเลยของไม่ได้ตุน แล้วไปหาอะไรนะไม่มีเลยนะ หมดทุกอย่างนะครับผมหมูหมากาไก่หมดเลยทุกอย่าง